สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็นนิสสัน ALMERA เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับนิสสัน ALMERA นะคะ เป็นแม็กของ SSW นะคะ รุ่น Genesis นะคะ ขอบ สิบเจ็ดคูณแปด นิ้ว off สี่สิบสี่รูร้อย เป็นสีดำหน้าเงานะคะ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น CR วัน ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ลวดลายยางเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบ ตัวนี้นะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้นะคะสำหรับยางโตโย ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี แล้วก็มีบริการหลังการขายให้ สลับยางของล้อตั้งศูนย์ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ทางร้านมีของแถมให้ครบเซตนะคะ แหวนกันสั่นน็อตคาลิปเปอร์นะคะ ค่ะสำหรับนิสสัน ALMERA ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็กของ SSW รุ่น Genesis นะคะ ขอบ สิบเจ็ดคูณแปด นิ้ว off สี่สิบ สี่รูร้อยนะคะ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น CR วัน ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสัน ALMERA มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ